นี่คือคำแปลเป็นภาษาไทยทั้งฉบับ ตามรูปแบบเดิมไม่มีเครื่องหมายคำพูดไม่มีหัวข้อไม่มีบันทึก และคงสไตล์ข้อความแบบยาวสำหรับโน้ตวิดีโอ YouTube พร้อมคำนำช่อง Marines American ที่ต้นเรื่อง และการขอให้กดติดตามตอนท้าย ขีดขีดขีด ในช่วงเริ่มต้นของวิดีโอนี้เราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Marines American ซึ่งเป็นช่องที่นำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านป้องกันประเทศ แนวคิดอนาคตและนวัตกรรมสมัยใหม่ที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของอุปกรณ์ขั้นสูง วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจ สองพันยี่สิบหก Solar Tip ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ได้รับความสนใจอย่างมากด้วยความสามารถใหม่ในด้านการเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ การออกแบบระบบอย่างชาญฉลาดและความสามารถในการทำงานจริงที่เหนือกว่ารุ่นก่อนก่อน Solar Tip กลายเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของปี เนื่องจากการพัฒนาพลังงานจากแสงอาทิตย์ที่ดีขึ้นมาก รวมถึงระบบอัจฉริยะที่ทำให้มันทำงานได้อย่างโดดเด่นในทุกสถานการณ์ การรีวิวครั้งนี้จะนำทุกคนไปดูจุดเด่น ความสามารถเชิงเทคนิคความทนทานการออกแบบ และความคุ้มค่าของอุปกรณ์นี้ทั้งสำหรับผู้ใช้ทั่วไปนักเดินทางผู้ปฏิบัติงานกลางแจ้ง และผู้ใช้ระดับมืออาชีพ สองพันยี่สิบหก Solar Tip มาพร้อมระบบ